วันที่ไมซ์ไทยจะพุ่งทะยานสู่ก้าวใหม่ ร่วมแรงร่วมใจผนึกกำลัง สร้างความเจริญ สร้างเศรษฐกิจ สร้างอนาคต ให้ก้าวไกล สู่วันอันยิ่งใหญ่ อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้แบรนด์เนี่ยคือแบรนด์ Redefine เสร็จแล้วเนี่ยบทบาทที่สำคัญอันหนึ่งของเราก็คือเราเป็น collaborator แต่ในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนผ่านและมีการแข่งขันกันอย่างค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือว่าเสน่ห์ของประเทศไทยเนี่ยยังคงอยู่ มันจะมีการ combination อยู่ด้วยกัน สอง รูปแบบก็คือทั้ง soft power แล้วก็ hard power soft power ก็จะเป็นในรูปแบบของการที่เรามีศิลปะวัฒนธรรมอาหาร ซึ่งเสน่ห์เหล่านี้จะเป็นที่ต้องตาต้องใจที่ต่างชาติเนี่ยยังคงถามหาอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ถามหาถึงความคุ้มค่าการลงทุนธุรกิจ หรือการขับเคลื่อนเชิงธุรกิจที่เขาจะเข้ามาใช้ในประเทศของเรานั้นตรงนี้ครับเราก็เลยมีการร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างมนต์เสน่ห์อันนี้ตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายเราครับ
มันมีเกิดจากความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรมของคนที่จะเข้ามาในประเทศไทย แต่สิ่งที่เรามีที่จะ offer ให้เขามีอะไร มันก็มีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมีพลังมากแค่ไหน โดยเฉพาะพลังของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับ เราก็เลยจับจุดเนี้ยมาเป็นจุดที่มาสร้างแบรนด์ใหม่ของเราก็คือจะทำยังไงที่เราจะ blend ระหว่าง soft กับ hard ให้ให้ไปกันได้อย่างดีนะครับซอฟต์พาวเวอร์เราก็มีอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง food เรื่องฟิล์มแฟชั่น fighting festival นี่คือ ห้า เอฟ ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราซึ่งมิลลี่ก็เป็นเรื่องอาหารนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของลูกชิ้น
อ่า
บุรีรัมย์นะฮะต่างๆลิซ่าทุกอย่างเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีมหาศาล
ลิซ่า
แต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะมาสื่อสารแล้วเราก็เราก็เลยนำมาส่วน hard power ที่สำคัญก็คือในส่วนของ Facility ต่างๆ ที่เรามี เรากำลังมีศูนย์ประชุมที่จะเกิดขึ้นใหม่ รถไฟนะครับ ระบบขนส่งสมัยใหม่ มาตรฐานสุขอนามัยที่ใน สอง ปีที่ผ่านมา เราไม่เป็นรองใคร และเป็นที่แรกที่เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เรื่องราวต่างๆเนี่ยมาร้อยกันว่าใน Hard Power ของเราก็มีอย่างมหาศาล เพราะเราจะคิดว่าเออเรามีแต่ Soft Power จริงๆแล้ว Hard Power เนี่ยคือตัว ไมซ์ นี่แหละคือตัว Hard Power ที่จะช่วย fill in คราวนี้
บางประเทศเปิดใหม่เนี่ยก็พยายามจะช่วงชิงนักเดินทาง ไมซ์ เนี่ยเข้าสู่ประเทศเขา แต่หลายประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีแค่ Soft Power เท่านั้นนะครับ ส่วนบางประเทศเองเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่แข็งแรงนะครับ เป็นคู่แข่งสำคัญของเรา ก็มีเรื่องของ Hard Power เนี่ยที่ค่อนข้างแข็งแรง แต่ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมีมนต์เสน่ห์ก็คือเรามี combination อย่างลงตัวฉะนั้นตรงนี้เองครับเราจะนำเสนอเขาว่าวันนี้ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักเดินทางต่างชาติเข้ามา ภายใต้กลิ่นอายความรู้สึกเดิมๆที่เขามีอยู่ แต่มันได้ถูกเปลี่ยนไปตามยุคสมัยที่เขาต้องการนะครับ
ก็ เอเปก แน่นอน เอเปก เนี่ยจะเป็นเรียกว่า trigger เป็นเรียกว่าเป็นงานที่จุดปรี๊ดเปิดประเทศสู่ปีแห่ง ไมซ์ in Thailand Year เลย เพราะว่าเราก็ เอเปก ถือเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพแล้วมีความสำคัญมากนะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีงานใหญ่ๆเข้ามา ผมอยากจะแชร์ในส่วนงานที่กำลังประมูลสิทธิ์ด้วย อันนี้ก็คงจะได้รับทราบตามสื่อสื่อสื่อสารทางด้านช่องทางต่างๆ ที่เราได้ออกกันไปนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันสื่อสารด้วย งานอย่างเช่นตอนนี้กำลังเข้มข้นมากก็คือ World Expo Specialized Expo ที่ภูเก็ตตอนนี้ อยู่ในขั้นที่ว่าแข่งขันกันอย่างเต็มที่เลย
ค่ะ
ห้าประเทศก็ผลจะออกปี หกหก กลางกลางปี แต่คน expect ว่าจะมาประมาณ หก ล้านคนนะครับ
บิดกันเยอะไหมคะ
ก็มีสี่ สี่ คู่คู่แข่ง สี่ ประเทศ
สี่ประเทศเราเป็นหนึ่งในนั้น
นะก็มีของเราคือหนึ่งในนั้นก็มีทั้งเซอร์เบีย มีทั้ง สเปน อเมริกา แล้วก็ในส่วนของอีกอันเลยนะ อาร์เจนตินานะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาผมเพิ่งไปเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศส ก็ไปจับฉลาก เอ่อเรียกว่าแย่งวันกันเป็น host เราก็จับฉลากชนะหนึ่งประเทศ
โอ้สัญญาณดีแล้ว
ก็ถือว่าสัญญาณดีแล้วเราเอ่ออาจจะมีของขลังที่ดีไปด้วย
ค่ะ
ก็ก็ทำให้รู้สึกว่าฮึกเหิมนะครับงานพืชสวนโลกของโคราชก็ยัง
อืม
on อยู่ว่าจะสู้กันต่อไปยังไง และยังมีงาน mega event ลักษณะอย่าง convention ใหญ่ๆ อย่างเช่น World Bank
ค่ะ
นะครับ World Bank เอ่อหรือว่าอย่างงาน Energy World Energy นะครับ ก็ยังมีอยู่ที่ที่เรากำลังดึงงานกันอยู่นะครับ ปีนี้ตามที่คาดการไว้เนี่ยเฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้ก็มีมากกว่า สามหมื่น คนแล้วที่ confirm จาก ทีเส็บ เองนะครับ ว่าจะมีมาแต่ละตัวเลขเนี่ยก็น่าจะตามเป้านะครับ ก็คือทั้งในประเทศและต่างประเทศน่าจะไม่ต่ำกว่า หก ล้านคนสำหรับเรื่องไมซ์ครับ เฉพาะเรื่องไมซ์ สร้างมูลค่าก็ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านบาทครับ
ถ้า
Of soft and hard power, empowering you to create magical MICE events.
Master the magic of Thailand to create your innovative MICE events and drive your business to success. Thailand MICE, Meet the Magic. Thailand Convention and Exhibition Bureau.